สวัสดีครับ
พวกเรา
ซังจู
ก็สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำโปสเตอร์กันนะครับก็วันนี้โดยจะให้หัวข้อว่าแต่ละคนสุ่มมาสองอันวุฒให้ไอ้นี่ไปสองแผ่นวุฒมันเขียนอะไรก็ได้มาสองอันโดยที่ผมจะไม่รู้กับไอ้นี่ก็ไม่รู้ผมก็อีกสองแผ่นเขียนสองหัวข้อไอ้นี่ก็อีกสองก็เนี่ยเดี๋ยวให้เขียนคนละสองแผ่นแล้วก็ค่อยมาสุ่มจับกันว่าจะได้อะไรแล้วเราก็ค่อยมาทำกัน
A few moments later.
ก็เสร็จละหัวข้อก็สุ่มกันเลยดีกว่ามาให้เจแปนเป็นคนเลือกหนึ่งสองสาม หาได้ละ เจแปนเลือกอันนี้ไอ้สัส
อะไรครับผม
เห็นนะ
อ่าโชว์มา
เห็นนะ
หนังครับหนังโปสเตอร์หนัง
ไอ้เหี้ย หนังโอ้โหแล้วมึงหัวข้ออย่างกว้างไอ้สัส
หนังนะครับหนังอะไรก็ได้ไปอีกอันหนึ่งสุ่มอีกอันหนึ่ง
มา แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งนะอ่ะ อ่ะเอาของไอ้ตัวลายตัวลายชื่ออะไรกาฟิล ไอ้ตัวนี้ฮะ
ชื่อบาว
อ่ะ เบาเฉย
โอ้ยยังปวดจำเลย
เหมือนกูจะรู้ ได้ของมึงสองอันเลยเหรอไอ้เหี้ย ได้รถไอ้สัส หนังรถโอ้โห Fast and Serious ปะเนี่ย Fast and Serious ปะเนี่ย What What the fuck อ่ะได้แล้วหัวข้อ ก็เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นดิเฮ้ยให้กล้องดูก่อนเอ้า อ่ะมึงเอาไปเล่นไหมก็สุ่มเสร็จแล้วได้โปสเตอร์เป็นโปสเตอร์หนังที่เกี่ยวกับรถก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำเกี่ยวกับรถก็เดี๋ยวไปดูเลยกันตอนทำก็ขั้นแรกครับหา reference ในการทำโปสเตอร์ก่อนก็ยาวๆวันนี้ได้ยาวๆเลยวันนี้หาทำ
ไหนตัวอย่างมาดูดิ ให้โชว์กล้องดูดิ
อ๋อ Pinterest หนังกับรถมึงมึงหาว่ามึงมึงได้หาว่าโอ้ยไม่ใช่นั่งเฉยๆนะปล่อยกูกินแรงกูนะเว้ย
ก็เรื่องของมึงดิมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงดิ
ให้กูให้กูคนเดียวเลยดิ
อ่าตอนนี้นะครับผมได้ทำการหา inspiration สำหรับผมนะครับ เพื่อจะทำโปสเตอร์หนังที่สุ่มได้ก็คือรถแล้วก็ภาพยนตร์หนังนะครับอ่าตอนนี้ผมได้ทำการหาอยู่นะครับ ผมว่าผมเจอที่เหมาะสำหรับผมแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ เอาแบบนี้แล้วครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับ แต่ผมจะไป adapt ใช้เองนะครับ จะเป็นยังไงไปรอดูกันครับทุกคน
โจทย์ที่เขาให้มาครับคือโปสเตอร์หนังที่เกี่ยวกับรถผมนึกชื่อเรื่องหนังอยู่เรื่องหนึ่งคือ Fast and Furious นะ ที่ผมจะเอามาทำผมนึกออกแล้วว่าจะทำแบบไหนแบบนี้โคตรสวยแบบ เดี๋ยวผมจะมาทำแบบนี้นะครับ ทำคล้ายๆแบบนี้ไปดูกันครับ สำหรับตอนนี้เราได้ตัดต่อรูปภาพแบบมั่วๆของเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปไปรับชมรูปภาพของพวกเรากันเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ้าเปล่าเนี่ย